เท่าลงสู่แม่น้ำคงคาและเชื่อกันว่าท่านผู้วายชนนั้นจะได้ไปสถิตอยู่กับเทพเจ้าตามความเชื่อของศาสนา เรารับคติความเชื่อนี้มาครับและเราก็นำพิธีกรรมนี้มาปรับประยุกต์ใช้วัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการให้อัฐิและอังคารของท่านผู้วายชนนั้นอยู่ณสถานที่อันเหมาะสมและสถานที่อันเป็นที่สงบร่มเย็นซึ่งเราก็เชื่อกันว่าท่านผู้วายชนนั้นไม่ว่าท่านไปเกิดณภพภูมิไหนนะครับภพภูมิที่ท่านไปเกิดจะเป็นภพภูมิที่มีแต่ความสงบมีแต่ความร่มเย็นดุจดั่งสายน้ำที่เราจะนำอัฐิและอังคารของท่านผู้วายชนลง ซึ่งวันนี้ครับครอบครัวลูกหลานญาติญาติของคุณแม่บุญแถมก็จะนำอัฐิและอังคารของท่านมาประกอบพิธีกรรมแล้วก็ฝากไว้ณสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตให้เป็นกุศลนะครับเราจะได้ประกอบพิธีกรรมอันเป็นมงคลให้กับท่านนะครับขั้นตอนแรกของพิธีกรรมครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพ ได้จุดธูป นะที่หน้าอังคารและอัฐินะครับเพื่อบอกกล่าวคุณแม่ท่านครับ
เตรียมเหรียญมา เออ เหรียญเหรียญตังค์
ตั้งจิตให้ดีนะ
ไม่ได้เตรียม เอาเฉพาะ ไม่มีเหรียญก็เลยเดิน
จากนั้นเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนที่กระทงดอกไม้เจ็ดสีครับเพื่อบูชา องค์เทพเทวาทั้งหลายมีเจ้าแม่นทีท้าวศรีธันดรพระแม่คงคาเป็นต้นนะครับ จากนั้นใช้ น้ำอบน้ำหอมครับประพรมที่อัฐิและอังคาร เทตรงนี้นะท่านนะตรงนี้ครับประพรมอัฐิและอังคารของคุณแม่นะครับเหมือนเราอาบน้ำแต่งตัวให้ท่านนะครับ จากนั้นก็ใช้กลีบดอกไม้ในพานนะโปรยประดับประดาพอสมควร นะครับ ใช้กลีบดอกไม้ในพานครับท่าน โปรยประดับประดาพอสมควรที่เหลือเราจะไปโปรยท้องทะเลนะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านประกอบพิธีกรรมนะครับเดี๋ยวลูกๆของคุณแม่นะครับมานะอาบน้ำแต่งตัวให้ท่านก่อน สำหรับท่านที่จะซื้อที่ให้ท่านนะเดี๋ยวนำมาใส่พานสีทองไว้นะครับเป็นเงินเหรียญนะครับ จากนั้นเชิญอาบน้ำแต่งตัวนะครับ เชิญนะครับ
อ่ะพี่หญิงไป
น้ำแต่งตัวให้กับคุณแม่คุณย่าคุณยายของพวกเรา ก็แล้วแต่ท่านเจ้าภาพครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นส่วนๆนะส่วนที่เหลือก็มอบคืนไปเป็นเหรียญอย่างเดียวก็ได้นะครับจะได้สบาย ใส่ไว้ในพานสีทองครับจากนั้นเชิญอาบน้ำแต่งตัวกัน ให้กับคุณแม่บุญแถมนะหรือคุณย่าคุณยายคุณทวด ท่านอยู่ในฐานะไหนของเราครับเอ่ยชื่อกันตามฐานะ ตั้งจิตให้ดี วันนี้ครอบครัวลูกหลานญาติญาติได้มาทำสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นมงคลให้ หรือแม่ท่านก็คงกำลังมองดูเราอยู่นะครับท่านคงดีใจปลื้มใจ ในสิ่งที่ลูกหลานได้กระทำให้กับอัฐิและอังคารของท่าน ถ้าท่านไม่รับทราบด้วยญาณวิถีดวงใดนะครับเหล่าองค์เทพเทวาผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ ก็จะนำข่าวนี้ไปบอกไปกล่าวให้ได้รับทราบนะแล้วก็อนุโมทนา ไปใส่ไว้ในพานไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใส่ไปแล้วไม่เป็นไร ครับเงินซื้อที่ก็ใส่ไว้ในพานสีทองนะเล็กๆข้างล่างเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามตามจำลับแล้วโจนโจนตามลำดับ
อาจารย์ลำดับเอาไปลำดับเอาฉันเล็กสุด
ตามลำดับ
ตั้งจิตให้ดีครับอาบน้ำแต่งตัวให้กับคุณแม่คุณย่าคุณยาย
อาบน้ำแต่งตัวค่ะ
เปลี่ยนได้แบงค์ได้ แบงค์ได้ก่อนไม่รู้ได้เหรอ แบงค์ได้
ได้ค่ะได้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 ทุกอย่างค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกของพิธีกรรมนะครับคือการอาบน้ำแต่งตัว เมื่ออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวเราจะได้ขอขมาขออโหสิกรรม
จ้า
จากนั้นเราจะกล่าวฝากอัฐิและอังคารกับเหล่าองค์เทพเทวาทั้งหลายครับ และขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้าย เมื่อเรือถึงที่หมายเรือจะจอดนิ่งนะครับจากนั้นจะได้เรียนเชิญทุกท่าน ไปที่ท้ายเรือเพื่อนำอัฐิและอังคารลง ที่ท้ายเรือเมื่อเจ้าภาพตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราก็จะนำกระทงดอกไม้เจ็ดสีนะครับลงเป็นลำดับแรก จากนั้นเจ้าภาพจะได้โปรยเงินเหรียญจำนวนหนึ่งลงท้องทะเลเพื่อซื้อที่ตามธรรมเนียม และเราก็จะนำอัฐิและอังคารลง เมื่ออัฐิและอังคารลงแล้วเรือลำนี้จะวนซ้ายสามรอบนะครับรอบที่หนึ่งรอบที่สองเจ้าภาพโปรยกลีบดอกไม้ในพาน รอบที่สามดอกกุหลาบในมือนะครับตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศล ลูกหลานขอศีลขอพรจากนั้นโยนดอกกุหลาบลงสู่ท้องทะเล เรือกรเจ็ดศูนย์สองลำนี้ก็จะนำท่านกลับสู่ท่าเทียบเรือ อันนี้คือลำดับขั้นตอนของพิธีกรรม ซึ่งเราจะได้ดำเนินการไปตามลำดับนะครับ
โอ้โห รับทันเลย ไหวลูกลูกลูก
กำลังเปลี่ยนเลยเนี่ย
เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนมือ
อ่า
ครับสำหรับบริเวณที่เราจะนำอัฐิและอังคารนะครับของคุณแม่บุญแถม
ได้เปล่า
ลงสู่ท้องทะเล บริเวณที่เรากำลังจะหมายนี้นะครับโดยรวมเราเรียกว่าอ่าวดงตาลอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกองเรือยุทธการ
เอ๊ะไหมยัง
เป็นสถานที่สวยงามและก็เหมาะสมครับที่เราจะนำอัฐิและอังคารของคุณแม่
อ่าไปนั่ง
ท่านลงสู่ท้องทะเลนะครับ
อ่ามัน
สถานที่แห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่มงคล เสด็จกรมหลวงชุมพรองค์บิดาของทหารเรือไทยนะได้ขอพระราชทานพื้นที่นี้
ต้องให้ตังค์เขาแล้วเนี่ยต้อง
จากรัชกาลที่หก และมอบให้กับกองทัพเรือเพื่อใช้เป็นที่ตั้งกำลังรบหลักของกองทัพเรือ โดยกองเรือยุทธการดูแลรักษานะครับ ซึ่งเราก็ได้สงวนพื้นที่ส่วนนี้ไว้สำหรับการประกอบพิธีกรรมให้กับผู้วายชน บริเวณพื้นที่แห่งนี้เราห้ามทำการประมงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้สบายใจ
มา นี่นั่งกับยาย
ครับขณะนี้เราอาบน้ำแต่งตัวนะครับให้กับคุณแม่บุญแถม
ไม่มีเงินดอน มีเงินดอน
ได้สะอาดบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่สองครับจะเป็นขั้นตอนที่เราจะได้ขอขมาขออโหสิกรรม เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับทุกท่านตั้งใจให้ดี เนื่องจากว่าขณะที่คุณแม่คุณย่าคุณยายเรามีชีวิตเราอาจจะเคยล่วงเกินต่อท่าน จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตามนะครับซึ่งจะเป็นวิบากกรรมติดตามติดตัวกันไป โดยเฉพาะลูกแม่ทุกคนนะตั้งใจให้ดีครับขอขมาขออโหสิกรรมท่าน เราอยู่ใกล้ท่านเรามีโอกาสล่วงเกินต่อคุณแม่นะบางทีเรื่องที่ลูกคิด กิจที่เราทำคำที่เราพูดอาจจะไปกระทบกระทั่งความรู้สึกของท่าน แม้ลูกจะไม่ตั้งใจแต่ไม่เป็นมงคลและเป็นวิบากกรรม เพื่อให้ สัพพสิริมงคลเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิบากกรรมหมดสิ้นไปทุกท่านตั้งใจขอขมาขออโหสิกรรม ดอกกุหลาบถือไว้ในมือครับและตั้งใจว่าตามครับ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทล่วงเกิน ต่อคุณแม่บุญแถมคล่องรักสัตว์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอคุณแม่บุญแถม ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความบริสุทธิ์ด้วยเทอญ สาธุครับสิ่งที่เราเคยล่วงเกินต่อท่านคุณแม่คุณย่าคุณยายของเราทราบแล้ว ท่านอโหสิกรรมให้กับพวกเรานะครับ จากนั้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับกล่าวฝากอัฐิและอังคารกับองค์เทพเทวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับนะมัตถุ อิมิสสัง มหานทิยา อธิวัฏฐานัง สุรขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สักการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นที ท้าวศรีธันดร องค์เทพเทวาทั้งหลาย ที่สถิตรักษา ท้องทะเลแห่งนี้ ท้าวเวสสุวรรณ ผู้ดูแลกุมภัณฑ์ ยักษ์พูดผีปีศาจ สัพพวิญญาณทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะนี้ ด้วยในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย บำเพ็ญกุศล อุทิศตามส่งให้ แก่คุณแม่บุญแถมข้องรักสัตว์ และมีความประสงค์ จะนำอัฐิและอังคาร ลงสู่ท้องทะเล ฝากไว้ในความดูแล ขององค์เทพเทวาทั้งหลาย ขอเจ้าแม่นที ท้าวศรีธันดร เทพเทวาทั้งหลาย ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของเสด็จกรมหลวงชุมพร ตลอดทั้งแม่ยานางเรือ ได้โปรดรับทราบ และอนุโมทนา และอนุญาต ให้นำอัฐิและอังคาร ลงสู่ท้องทะเลได้ หากว่า คุณแม่บุญแถม ปรารถนาภพภูมิใด ในสัมปรายภพ ขอให้เป็นภพภูมิ ที่มีแต่ความสุข มีแต่ความร่มเย็น ดุจดั่งสายน้ำ ที่อังคารและอัฐิ สถิตอยู่นี้เทิน สาธุทุกท่านครับตั้งจิตให้เป็นกุศล ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมาจากนั้นอุทิศบุญกุศลนั้น เพิ่มเติมไปให้กับคุณแม่บุญแถมคล่องรักสัตว์ผู้วายชน อิมินากตปุญเยนะด้วยผลบุญที่คุณแม่บุญแถมได้กระทำในขณะที่ยังมีชีวิต บุญกุศลที่ครอบครัวลูกหลานญาติมิตรได้กระทำและอุทิศตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ กุศลจิตของทุกท่านที่นั่งอยู่ณขณะนี้ ขอมาเป็นพลวะปัจจัยตามส่งให้คุณแม่บุญแถมคล่องรักสัตว์ ได้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีงามในสัมปรายภพ วันนี้ถ้าคุณแม่บุญแถมจะรับทราบด้วยญาณวิถีดวงใดขอได้มาอนุโมทนา ถ้าไม่รับทราบขอเราองค์เทพเทวาผู้มีหูทิพตาทิพย์ โปรดนำข่าวอันเป็นมงคลนี้ไปบอกไปกล่าวให้ได้รับทราบและอนุโมทนา โดยทั่วหน้ากันเทอญ สาธุ ครับเรากล่าวฝากอัฐิและอังคารของคุณแม่นะกับองค์เทพเทวาณสถานที่แห่งนี้คุณแม่คุณย่าคุณยายจากเราไป ก็จากไปแต่เพียงร่างนะครับส่วนความรู้สึกที่ดีงามยังคงประทับอยู่ในความรู้สึกของพวกเรา นักปราชญ์ท่านบอกโลกนี้เหมือนโรงละครพวกเราทุกคนที่เกิดมาเหมือนนักแสดง คุณแม่ท่านเองก็เป็นเสมือนนักแสดงคนหนึ่งครับเกิดมาท่านก็แสดงบทบาทลีลาของตนเอง ในฐานะในภาวะต่างๆแปดสิบห้าปีที่คุณแม่มีชีวิตอยู่ ถือว่าเป็นระยะเวลาอันยาวนานซึ่งก็มั่นใจได้ว่าคุณแม่คุณย่าคุณยายเราได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ครับบัดนี้ท่านหมดวาระหมดโอกาสที่จะแสดงท่านจากพวกเราไป หน้าที่ของพวกเราเราก็ทำสิ่งที่เป็นมงคลเช่นนี้นะครับให้กับท่านซึ่งครอบครัวลูกหลานญาติญาติก็ทำมาตามลำดับนะจนกระทั่งวันนี้เราก็จะนำอัฐิ และอังคารของท่านมาประกอบพิธีกรรมฝากไว้ณที่นี้ก็ขอให้ทุกท่านศรัทธาและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่เป็นมงคล คุณแม่คุณย่าคุณยายท่านทราบแล้วท่านคงดีใจปลื้มใจในสิ่งที่ครอบครัวลูกหลานได้กระทำ และสถานที่แห่งนี้เราจะนำอัฐิและอังคารของท่านลงนะครับทุกสถานที่มีเจ้าของบริเวณพื้นที่แห่งนี้มีเทพปกปักรักษาคุ้มครอง เรียนเชิญท่านครับท่านถือผ่านตั้งจิตอธิษฐานท่านนั่งตรงนี้บอกกล่าวต่อเราองค์เทพเทวา ในนามของครอบครัวลูกหลานขอซื้อที่บริเวณแห่งนี้เพื่อสถิต อัฐิและอังคารของคุณแม่บุญแถมคล่องรักสัตว์ ขอเราองค์เทพเทวาได้โปรดรับทราบและอนุญาต จากนั้นท่านหยิบเงินสามเหรียญครับท่าน ท่านหยิบเงินสามเหรียญใส่ไปในอัฐิและอังคารของคุณแม่นะ ครับอีกสามเหรียญใส่ในพานดอกไม้ครับ กระทงดอกไม้เจ็ดสีสามเหรียญครับ ท่านถือไว้ในมือสามเหรียญนะเดี๋ยวจะไปโปรยท้องทะเลเดี๋ยวที่เหลือแจกกันไปนะคนละสามเหรียญสามเหรียญ เชิญครับเฉพาะเงินเหรียญนะเชิญนะครับ ที่เหลือก็มอบคืนให้เจ้าภาพไปนะ
สามเหรียญนะ เตรียมไว้ อ๋อลุงที่แฟนนกที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาอยากจะได้กระดูกไปแล้วเขาจะไปลอยที่นู่นได้ไหมคะหรือว่า
อ๋อ
หรือต้องเป็นพิธี
ก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร จะเอาใช่ไหม
แต่นกไม่ได้เตรียมเลย
ก็เดี๋ยวมีในนี้ใส่
ใส่ มีใส่ไหมคะ เพราะหลานๆเขาจะไปทำที่นู่น ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านมามาเลือกเอาจะเอาแบบไหน
อ๋อ
เปิดไว้ เชิญครับท่าน เอาเป็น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 แท่งก็ได้ครับเป็นเป็นแท่งแท่ง ใหญ่ๆแท่งใหญ่ๆแท่งใหญ่ เอาดอกไม้ได้ไหมข้างใน เดี๋ยวเราจะถือกระทงนะครับหนึ่งท่านทำแบบ นะครับถือกระทงหนึ่งท่านเอาลูกหลานคนไหนจะถือกระทงเชิญครับแล้วผู้มาทีอีกหนึ่งท่านครับ ไปที่ท้ายเรือนะ ใครจะถือพานดอกไม้เชิญนะครับ ตามได้นะ
โยน
อะไร
ถือถุงแล้ว
มามามา
เดี๋ยวเดินตามไปครับกระทงเดินนำหน้าครับตามด้วยอาทิ แล้วก็เชิญนะครับ
อย่างดีๆนะพี่
ดูแลกันนะ
ขยะ ลมคลื่นแรงวันนี้ จูนไปแล้วจะเป็นลมเหรอ อุ๊ยเมาเรือ
เมาเลย
เมาเรือ
ลืมเอาไอ้พัตเตอร์ยา
เอาออกไปแล้วเหรอเออ พี่หญิงเดินดีๆนะ
เชิญนะครับ
เฮ้ยเด็กไม่ออกมา
เข้าล็อกนี้นะครับ
หล่นไม่ต้องออกมา
เด็กๆเออเด็กๆอยู่ข้างในดีกว่าไปอันตรายลูก
เชิญนะครับทางด้านนี้ได้นะ
แล้วสามเหรียญนี่เอาไว้โปรยเหรอ
เดี๋ยวมาทางด้านนี้ก็ได้
จับจับพี่หญิงไว้ด้วย
นั่นแหละน้องยืนนั่นแหละพิงเลยพิงเลยพิงเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่จะถ่ายอ่ะ
เอ๊ะถ่ายให้หน่อย
อ่ะอ่ะอันนี้เป็นวิดีโออยู่ แล้วถ้าเกิดชอบท่าไหนก็กดชัตเตอร์ได้เลย ชอบภาพไหนก็กดชัตเตอร์
เรียบร้อยครับ ครับ สาธุอิปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมหิ อิเมนาพุทธังโสอิปิโสตังพุทธเมหิอหังวันทามิสาธุโยอหังวันทามิสัพพะโส ครับสถานที่แห่งนี้เราจะนำอัฐิและอังคาร ของคุณแม่บุญแถมคล่องรักสัตว์ลงสู่ท้องทะเลครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานฝากอัฐิและอังคารกับเหล่าองค์เทพเทวา มีเจ้าแม่นทีท้าวศรีธันดรพระแม่คงคาเป็นต้นท้าวเวสสุวรรณ ตลอดทั้งบอกกล่าวเสด็จกรมหลวงชุมพรซึ่งมีพระอัฐิบรรจุอยู่เขาแหลมปู่เจ้าด้านซ้ายมือของท่าน บอกกล่าวองค์เทพเทวาครอบครัวลูกหลานขอฝากอัฐิและอังคารของคุณแม่บุญแถมณสถานที่แห่งนี้ บุญกุศลใดที่เราได้กระทำมาครับระลึกนึกถึง และอุทิศไปถึงท่านครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีครับ เมื่อท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราจะนำกระทงดอกไม้เจ็ดสีนะครับลงเป็นลำดับแรกครับท่านครับมอบให้น้องทหารถือไว้ และท่านลงไปด้านล่างนะครับ ท่านคุกเข่าลงนำกระทงให้ทหารถือก่อนครับ ท่านคุกเข่าลงนำกระทง ครับเราตั้งจิตให้ดีนะเอาเอากันครับ
ตั้งจิตดีๆ
อาเทพยดานะ
ขออนุญาต ไป
พี่พี่ชายช่วยพี่หญิงอ่ะพี่ชาย
เอาพาเข้าไปข้างในก่อนครับ เข้าไปข้างในก่อนนะ เข้าไปนะครับ พาเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เข้าไปก่อนครับ เอาพานั่งนั่งแล้วก็ดูแลด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะนำอัฐิและอังคารครับเงินในมือทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานซื้อที่และโปรยลงท้องทะเลนะครับ นะเงินโปรยไปก่อนนะครับเงินโปรยเงินไปก่อนนะตั้งจิตให้ดีครับตั้งใจให้ดีครับขอคุณแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีงามนะสงบร่มเย็นครับลูกหลานมาทำสิ่งที่เป็นมงคลให้ นะตั้งใจให้ดีครับ ครับระวังลงไปครับท่านและผลักออกไปครับ
ผลักออกไปพี่
นะครับเชิญครับท่านที่มา เดี๋ยวเรือจะวนนะครับ ขณะที่เรือวนนะโปรยกลีบดอกไม้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะนะเดี๋ยวรอก่อนครับ วนสองรอบนะรอบที่สามเป็นดอกกุหลาบครับ
เอาไม้
ลูกหลานขอเสียงพร้อมครับจากนั้นก็ยกลงครับตั้งใจให้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ ถึงไหวป่ะ เป็นไรป่ะไหวป่ะ
บอกแล้วพี่กินมาหมดเลย
โอเคป่ะ
ไอ้โจ